เอ็กซเรย์สีกากีโดยประดู่แดง ข้อเสนอกู้วิกฤตสอบสวน ประดู่แดงรายงานความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ตั้งคณะกรรมการส่งเสริมงานสอบสวนหวังฟื้นระบบที่กำลังวิกฤตโดยเน้นฟังปัญหาและข้อเสนอเพื่อให้พนักงานสอบสวนทำงานได้อย่างมีศักดิ์ศรีเสนอให้ลดภาระงานที่ไม่ใช่อำนาจตำรวจ
ท่านผู้บัญชาการสยาม มีอะไรไหมครับ
เช่นคดีของฝ่ายปกครองให้ปลัดทำเองคดีทุจริตให้ปปช.รับผิดชอบคดียาเสพติดให้ปปส.เป็นผู้สอบสวน
ทางออกเนี่ยมันก็มีคน
ส่วนคดีคอมพิวเตอร์ให้เจ้าหน้าที่พรบคอมจัดการ
ออกไปกี่คน
คดีปรับเป็นพินัยให้กระทรวงเจ้าของพรบทำเองคดีไกล่เกลี่ยใช้ผู้ไกล่เกลี่ยไม่ใช่ตำรวจคดีนอกราชอาณาจักรให้สำนักงานสอบสวนทำ ส่วนตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ไปเป็นที่ปรึกษาอย่าเอางานกลับมาให้ตำรวจทำเพิ่ม ตำรวจทั้งประเทศมีแสนกว่าแต่พนักงานสอบสวนมีแค่ราวหมื่นคนงานเกินตัวจะทำได้อย่างไร นี่คือคำถาม ถ้าอยากกู้วิกฤตสอบสวนให้สำเร็จต้องมีงบสนับสนุนไม่เช่นนั้นแผนทั้งหมดอาจล้มเหลว ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มได้ในคอลัมน์ เอ็กซเรย์สีกากีโดยประดู่แดงได้ที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ